ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ หมานอีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้ว จะพามาดู นั่น ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้อง ไป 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 ตัวนั้นก็กำลังเบ่งนี่ ตัวนี้ออกแล้ว ตัวที่ยืนอยู่นี่ออกแล้วนะครับ ตัวที่นอนๆ อยู่นี่กำลังเบ่งอีก นี่ มาดูตัวผู้ตัวเมียพี่น้องเอ้ย เออ หมานไหมล่ะตัวเมีย เออ ตัวเมียพี่น้องเอ้ย อันนั้นกำลัง ขากำลังโผล่พี่น้อง โอ้ย งัวแม่สาวพร้อม น่าจิออกเองได้อยู่ครับ อันนี้งัวแม่เก่านะครับ อันนี้งัวแม่สาวนี่กำลังจิออกนะครับ ลุกขึ้นยืนแล้ว เดี๋ยวปล่อยเขาคลอดเองเนาะครับ รอดูจักแป๊บหนึ่งพี่น้อง งัวน้อยออกใหม่แบบนี้นะครับ เขาจิมีให้ลูกวัวไปกินนมแม่ที่ให้กำเนิดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเองไม่รู้ว่านมที่เขากินเข้าไปมันดี มันมีคุณภาพพอที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกวัวนะครับ แล้วเขาจะเอานมจากไหนมาป้อน ก็เอานมงัวแม่ที่ออกก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นงัวแม่เก่านะครับ งัวแม่สาวเอามาป้อนไม่ได้นะครับ ฟาร์มทิดก๋วยอยู่จิมีเอามาป้อนนะครับ เพราะว่าหัวหน้าแกบอกว่างัวแม่สาวนั่นมันยังได้รับวัคซีนยังครบ มีหมดทุกเข็มเนาะครับ แกก็เลยไม่ให้เอามาป้อนเนาะครับ สำหรับนมเหลืองนมแรกเด้อพี่น้อง นี่ครับ งัวใหม่ เกิดใหม่แบบนี้ต้องทำอะไรได้ก็ดูความสมบูรณ์ของลูกวัว แล้วก็ดูเพศเนาะครับ ดูเพศแล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยพี่น้อง ทิดก๋วยพูดไปหลายคลิปคือรูตูดเนาะครับ รูทวารนะพี่น้อง ถ้ามีมันเลี้ยงไม่ได้เนาะครับ เพราะว่าลูกวัวที่มีกินนม มีกินอาหารเลยเนาะครับ โอเคครับพี่น้องครับ